จากผลงานที่ยอดเยี่ยมในเจลีกจนมีกระแสข่าวว่าทีมน้องใหม่ในลาลิกาสเปนอย่างเอลเช่ให้ความสนใจดึงชนาธิปสรงกระสินธ์เพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยจากคอนซาโดเรซัปโปโรไปค้าแข้งที่ลีกสเปน เนื่องจากสโมสรเอลเช่มีโค้ชที่ชื่อพาเชต้าอดีตกุนซือราชบุรีคุมทัพอยู่จึงมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของเจได้เป็นอย่างดี ล่าสุดแหล่งข่าวใกล้ชิดนักเตะยืนยันตอนนี้ยังมีทีมในยุโรปให้ความสนใจดึงชนาธิปสรงกระสินธ์ไปร่วมทัพและได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรพิจารณาเรียบร้อยแล้วเพื่อหวังจะจบดีลนี้ให้ได้ก่อนตลาดนักเตะจะปิดตัวลงภายในวันจันทร์ที่ 5 ตุลานี้แต่ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นสโมสรใด ชนาธิปสรงกระสินธ์ดาวเตะตัวหลักของซัปโปโรมีอาการบาดเจ็บรบกวนทำให้ไม่สามารถช่วยซัปโปโรได้อย่างเต็มที่ โดยเขาลงสนามไปเพียง 15 เกมทำได้ 1 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จาก 20 นัดในซีซั่นนี้บวกกับผลงานในทีมที่ไม่น่าจะเป็นไปตามเป้าจึงอาจมีส่วนทำให้เจหันไปหาความท้าทายใหม่ เอกนิษฐ์ปัญญากับ 4 ประเด็นก่อนเกมเชียงรายดวลบุรีรัมย์ 1. เอกนิษฐ์ปัญญาคือหนึ่งในผู้เล่นยังเติร์กของสิงห์เชียงรายในชุดที่เคยบุกไปพ่ายให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 0-6 ที่สนามช้างอารีนาเมื่อ 15 พฤศจิกายน 2015 โดยถือเป็นการแพ้บุรีรัมย์เยอะที่สุดโดยทีมชุดนั้นนอกจากเอกนิษฐ์แล้วยังมีอภิรักษ์วรวงศ์โชติพัฒน์พุ่มแก้วร่วมทีมอยู่ด้วยซึ่งทั้ง 3 รายมีชื่อเป็นผู้เล่นตัวสำรองไม่ได้ถูกเปลี่ยนลงสนาม 2. กองกลางทีมชาติไทยคนปัจจุบันคือนักเตะไทยคนล่าสุดของสิงห์เชียงรายที่ยิงประตูบุรีรัมย์ได้ในเกมไทยลีก จากเกมที่สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 4-0 ในศึกไทยลีก 2019 เมื่อ 31 กรกฎาคม 2019 ซึ่งเอกนิษฐ์ยิงปิดกล่องในนาทีที่ 69 โดยนักเตะไทยของสิงห์เชียงรายที่ยิงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ก่อนหน้าเอกนิษฐ์คือบดินทร์ผาลาในไทยลีก 2016 เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2016 เกมนั้นบุรีรัมย์เฉือนชนะไป 2-1 3. มิดฟิลด์เจ้าของค่าตัว 50 ล้านบาทรายนี้ยังไม่เคยออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงให้สิงห์เชียงรายในเกมที่พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกไทยลีก เกมล่าสุดที่เจอกันในปี 2019 ที่สิงห์เชียงรายเปิดบ้านชนะ 4-0 เอกนิษฐ์ปัญญาถูกไอเต้าซิวากุนซือคนก่อนถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองในนาทีที่ 67 แทนที่ศิวกรเตียตระกูล ก่อนที่เอกนิษฐ์จะใช้เวลา 2 นาทียิงปิดกล่องให้กวางซง 4. ประตูล่าสุดของเอกนิษฐ์ปัญญาที่ยิงให้สิงห์เชียงรายในขณะนี้คือเกมนัดสุดท้ายไทยลีก 2019 ที่สิงห์เชียงรายบุกชนะสุพรรณบุรี FC 5-2 เมื่อวันที่ 26 ตุลา 2019 โดยเอกนิษฐ์ลงเป็น 11 ตัวจริงยิงให้ทีมขึ้นนำ 3-1 ในนาที 62 ก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 86 ส่งอัครวินสวัสดีลงมาเล่นแทนซึ่งสุดท้ายสิงห์เชียงรายแซงหน้าบุรีรัมย์คว้าแชมป์ไทยลีกมาครองได้ในช่วงท้ายเกมแบบเซอร์ไพรส์ได้อีกด้วย ระหว่างที่นักฟุตบอลทีมชาติไทย 4 คนได้รับโอกาส ในการฟาดแข้งกับต้นสังกัดในลีกอาชีพญี่ปุ่นซึ่งทำให้ไม่สามารถเดินทางกลับมาเยี่ยมครอบครัวได้ ในรายของธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและน้องลิสบอนบุตรชายวัยกำลังน่ารักใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทย บ่อยครั้งที่จะได้เห็นธีราทรโพสต์ข้อความและภาพของลูกชายแสดงความคิดถึงล่าสุดนักเตะทีมชาติไทยวัย 30 โพสต์ภาพของน้องลิสบอนสวมเสื้อทีมฟุตบอลแล้วอยากเตะฟุตบอลแต่ไม่อยากเล่นคนเดียวสร้างความปวดหัวให้กับคนเป็นพ่ออย่างธีราทรมาก ลิสบอนอยากได้ชุดฟุตบอลพอดีได้ใส่ชุด ลิสบอนอยากเตะบอลแต่ลิสบอนไม่อยากเตะคนเดียวฟังและปวดใจ อย่างไรก็ตามเจชนาธิปที่แม้จะค้าแข้งอยู่ต่างสโมสรก็ได้มาโพสต์ข้อความต่อท้ายว่าเพื่อนบอนอยู่นี่ก่อนที่ธีราทรจะฝากฝังให้ช่วยปั้นลูกชายสู่ตำแหน่งจอมทัพปั้นเป็นจอมทัพแบบอาเจหน่อยครับลิสบอนบอกสุดท้ายเป็นชนาธิปที่จบการโพสต์แบบหักมุมว่าผมเป็นประตูนะอเล็กซานเดอร์ กามาหัวหน้าผู้ฝึกสอน SCG เมืองทองยกให้การท่าเรือคือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดแต่เชื่อจะสามารถบุกคว้าชัยได้หลังลูกทีมกำลังมั่นใจ กิเลนผยองของกุซือบราซิลเปิดบ้านเฉือนราชบุรีมิตรผล 2-1 คว้าชัยในรอบ 3 เกมซึ่งปัจจุบันพวกเขารั้งอันดับ 9 แข่ง 7 นัดมี 10 แต้ม กาม่ากล่าวว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สนุกแน่นอนผมคิดว่าตอนนี้ทีมเราพัฒนาขึ้นมากสำหรับผมการท่าเรือคือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในไทยลีกมันเป็นเกมที่ยากเรามีผลลัพธ์ในการเจอกับพวกเขาไม่ดีเท่าไหร่เมื่อปีที่แล้วแต่หวังว่าปีนี้จะไม่เหมือนกัน ชัยชนะในเกมล่าสุดสร้างความมั่นใจให้กับทีมเราได้พอสมควรก่อนให้การบุกไปเยือนการท่าเรือและด้วยข้อจำกัดเรื่องจำนวนแฟนบอลทำให้ความกดดันอาจจะน้อยลง เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดเตรียมทีมให้พร้อมมองไปทีละเกมอย่างเกมล่าสุดที่เราเจอราชบุรีพวกเขาก็เป็นทีมหัวตารางแต่เราสามารถครองเกมได้ผมเชื่อว่าเกมนี้เราจะทำได้อีกครั้งเพราะเรากำลังมั่นใจ สิ่งที่ผมโฟกัสในตอนนี้คือเรื่องของความสัมพันธ์ในทีมระหว่างนักเตะประสบการณ์สูงกับบรรดาดาวรุ่ง ต้องทำให้มันสมดุลเพราะดาวรุ่งบางคนเพิ่งเล่นไทยลีกครั้งแรกนักเตะประสบการณ์สูงก็ต้องคอยช่วยเหลือผมเชื่อว่าถ้าสมดุลทีมเราดีทีมก็จะทำผลงานดีตามไปด้วย สราวุธตีพันธ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนการท่าเรือเผยเมื่อทีมจะได้อดิศรพรหมรักกองหลังตัวใหม่ของทีมกลับมาพร้อมมีลุ้นดวลทีมเก่าอย่าง SCG เมืองทอง กองหลังวัย 26 ย้ายจากกิเลนผยองมาอยู่กับการท่าเรือในตลาดไทยลีกรอบพิเศษอย่างไรก็ตามโชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างปีซีซั่น ก่อนการแข่งขันไทยลีกจะกลับมาเตะกันอีกครั้งในนัดที่ 5 ตอนนี้เราพยายามทำการบ้านอย่างหนักมองหาข้อผิดพลาดจากเกมที่ผ่านมาและนำมาแก้ปัญหา ที่สำคัญคือเราต้องลืมชัยชนะนัดล่าสุดและตั้งสมาธิให้ดีสำหรับเกมต่อไป เราได้มีการศึกษาการเล่นของเมืองทองวิเคราะห์จุดเด่นและจุดด้อยของเขาว่าเราจะเจาะอย่างไรป้องกันการรับมือเขาอย่างไร สภาพความพร้อมตอนนี้เราจะได้อดิศรพรหมรักกลับมาส่วนที่เหลือยังเหมือนเดิมซึ่งเราต้องฟื้นฟูร่างกายให้นักเตะมีความพร้อมมากที่สุด การท่าเรือตอนนี้เราต้องมองเกมต่อเกมเกมนี้เราเล่นในบ้านสิ่งสำคัญคือการเก็บ3แต้มเพื่อเรียกความเชื่อมั่น เราต้องเปลี่ยนความกดดันของเราให้เป็นความกระหาย เพราะแน่นอนการจะทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีความกดดันอยู่แล้วแต่มันต้องออกมาในทางที่ดี เป้าหมายของสโมสรที่ตั้งไว้คือการติด1ใน3แต่เรายังไม่มองไกลยังต้องมองทีละนัดเหมือนเกมบอลถ้วยเราต้องดูไปทีละเกมศึกษาคู่แข่งแต่ละทีมเพื่อไปถึงเป้าหมายของเรา ขณะที่การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกกลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้งสโมสรที่ถูกวางเป็นตัวเต็งอย่างการท่าเรือและบีจีปทุมต่างได้รับการจับตามองจากการเสริมทัพอย่างใหญ่หลวงแต่เอาเข้าจริง2นัดที่กลับมาฟาดแข้งหลังวิกฤตโควิด -19 กลายเป็นท่าเรือ ต้องเจอกับวิบากกรรมทั้งเรื่องไฟฟ้าสนามแพ้สเตเดียมดับจนถูกปรับแพ้โปลิศเทโร FC 0-2 นัดถัดมาก็เปิดบ้านพ่ายให้กับบีจีปทุม 0-1 จากประตูชัยของเจรบสัมภาวดีกองหน้าส่วนเกินของสิงห์ท่าเรือที่ยังมาร้อนแรงยิงประตูทีมเก่าได้อีกจากการได้รับโอกาสลงสนามเพียงแค่นัดแรกเท่านั้นส่งผลให้เก้าอี้หัวหน้าผู้ฝึกสอนของเจเด็ดมีลาภต้องกระเด็นไปปล่อยให้สราวุธตรีพันธ์อดีตผู้ช่วยโค้ชของโชคทวีพรหมรัตน์มารับหน้าที่แทน อย่างไรก็ตามก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มของ BG จัดว่าไม่ธรรมดาจากผลงานลงสนาม 6 นัดชนะ 5 เสมอ 1 และอย่างไร้พ่ายมี 16 คะแนนขึ้นนำจ่าฝูงหลังยัดเยียดความปราชัยนัดแรกให้กับทูแบงคอก 0-2 คาถิ่นทูสเตเดียมด้วยแนวรับมันแข็งแกร่ง ทำให้ได้รับคำชมเชยสูงสุดประกอบด้วยวิกเตอร์คาโดโซวัย 30 ปีปากหลังบราซิล อันเดสตูเยสวัย 33 ปากหลังชาวเวเนซุเอลาและอิลฟานฟานดี้วัย 23 ปากหลังทีมชาติสิงคโปร์ สำหรับกระต่ายแก้ว BG ปทุมนั้นแม้จะเป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกฤดูกาลนี้แต่ก็แข็งแกร่งอย่างยิ่งด้วยตัวผู้เล่นชั้นดีมากมาย ก่อนหน้านี้เคยถูกมองว่าปัญหาในแนวรับอาจเป็นจุดด้อยหากเทียบกับทีมลุ้นแชมป์รายอื่นทว่าการได้คาโดโซมาแบบฟรีๆจาก PTT ระยองที่ปิดฉากสโมสรไปแล้วรวมถึงการที่บุรีรัมย์ยกเลิกสัญญากับตูเยสทำให้เจ้าตัวได้ย้ายทีมแบบไม่ต้องทุ่มเงินหนักประสานงานกับฟานดี้ก็ทำให้กระต่ายแก้วมีแนวรับที่ดุดันแข็งแกร่งยากต่อการฝ่าด่านเข้าไปทำประตู นับตั้งแต่กลับมาหลังเบรกไวรัส3นัดยอดทีมดังจากย่านคลอง3ไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียวและหากนับตั้งแต่เปิดฤดูกาล BG เสียไปเพียง1ลูกให้กับ SCG เมืองทองในนัดเปิดสนามที่ชนะไป 2-1 เท่านั้น ไม่เพียงความแข็งแกร่งของแนวรับแต่หัวใจของตูเยสก็จัดว่าเข้มแข็งเอามากๆแม้อดีตปากาหลังบุรีรัมย์จะเจอข่าวร้ายว่าคุณพ่อเสียไปในคืนวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมาแต่ก็ยังลงสนามในวันที่ 19 ด้วยสภาพจิตใจอันแข็งแกร่ง นอกจากเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วยังมีแบ็กซ้ายขวาอย่างสารัตปองสุวรรณและสันติภาพจันง่อมที่คอยเติมเกมรุกสนับสนุน